สวัสดีครับ ผมณัฐพงศ์ สายลุนครับ ชื่อเล่นชื่อนัทครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าห้าศูนย์สามศูนย์หกสี่สามสาม ครับ อ่าทำไมถึงเรียนนิเทศมอกรุงเทพนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือผมไม่ได้สอบ โอเน็ตด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีคะแนนเข้าก็เลยลองมาเรียน นิเทศมอกรุงเทพดูครับ ก็ยังจะเข้า มหาลัยกรุงเทพครับ ก็คณะ นิเทศเหมือนเดิมครับผม อาใช่อาชีพที่อยากทำครับก็คือเป็นธุรกิจส่วนตัวครับ ก็อยากเป็นนายตัวเองนะครับ วง ดนตรีที่ผมชอบนะครับคือวง Musketeers นะครับ เพลง นิทานครับ เอ่อหนังที่ชอบก็คือ เรื่อง Initial D ครับ เกี่ยวกับรถซิ่งครับผม
找起笔，写下日记，记录勇气。我可以对着墙壁，让拳头伴你呼吸。天窗玻璃，打开我的身体，这里引起伸手下这一种业绩。所以，模糊小而过刺激，所以我在中环飘逸，加足了马力，飙到底，看仔细，零到一百公里，谁敢与我为敌？成败的对比是残酷的刻意运气，从来就不在我这里。心灵没办法模拟飘逸，这一地飘逸，想看后视镜的自己。点火继续，习惯用语，我除了一票，其他没有兴趣。嘚儿飘嘚儿飘嘚儿一道飘，我安静的可以聊，轻松点笑。
J。